และวันนี้ข้อมูลอีกอันหนึ่งรู้สึกว่าท่านนี้คือคุณทรงฤทธิ์โพลเงินเป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงข้อมูลนี้น่าสนใจมารายการใช่ไหมเมย์
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วปรากฏคือข้อเท็จจริงเนี่ยคือตอนนี้ต้องยอมรับว่าฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต
ค่ะ
พ่อกับลูกคือตัวบัญชาการที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แล้วก็โจมตีไทยเนี่ยนะฮะปรากฏนักวิชาการท่านนี้กำลังพูดถึงตัวของฮุนเซนคุณผู้ชมสังเกตว่าฮุนเซนเนี่ยเอาจริงคือก็ต้องเข้าใจนะภาพที่เขาโพสต์จะกินสตาร์บัคก็ดีหรือบัญชาการเรื่องกลางแผนที่ก็ดีเนี่ยนะฮะรวมทั้งภาพล่าสุดที่ไปเยี่ยมทหารเนี่ยขอเป็นภาพล่าสุดหน่อยแล้วกันนะฮะที่เขาไปอยู่ตามกองทัพเนี่ยนะฮะแล้วก็ภาพที่เขาโพสต์ต่างๆปรากฏเห็นบอกฮุนเซนกำลังป่วยหนัก
อืม อืม ใช่ค่ะ
จริงป่ะเมย์เกิดอะไรขึ้น
ใช่ อาจารย์ทรงฤทธิ์บอกว่าจริงๆแล้วฮุนเซนเนี่ยเป็นเบาหวานติดโควิดมา2รอบฉีดวัคซีนไม่รู้กี่เข็มเอฟเฟกต์ของร่างกายก็คือมันเพี้ยนไปแล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยไอ้ภาพไปตีกอล์ฟโช่ว์อะไรเนี่ย
นี แป๊บหนึ่ง
นี่เห็นไหมคะ
ใช่ไหม
ต้องมีคนพยุง
ไอการพยุงเนี่ยเขาบอกว่าฮุนเซนป่วยหนักเบาหวานแล้วก็วัคซีนเพื่อให้ร่างกายซึ่งตอนนี้ผิดเพี้ยนแล้วอาจารย์สังเกตเห็นบอกว่าพุงยื่นก้นป่อง แล้วยังไงเดินต่อๆแตะ
คือเดินต่อๆแต่พุงยื่นก้นป่องนี่คือมีโรคแน่นอนแล้วถ้าสังเกตเนี่ยคลิปที่นอนอยู่ที่บ้านกับหลานเนี่ยอันนั้นคือสภาวะจริงของเขาคือเหมือนนอนติดเตียงหน้าบวมอยู่อย่างเงี้ยค่ะคือไปไหนไม่ค่อยได้เดินไม่ค่อยสะดวกค่ะแล้วเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยไป ICU ที่สิงคโปร์มาเป็นเวลา3 เดือน
เอาเหรอ รู้สึกจะมีภาพที่เขาอยู่ที่บ้านน่ะฮุนเซนน่ะเดี๋ยวลองเอามาหน่อยที่ใส่พวกเสื้อกล้ามใช่ป่ะกับเขาเรียกอะไรสโลงหรือผ้าขาวม้า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ลองหามุมแบบนั้นหน่อยเนี่ยนะฮะอันนั้นจะเห็นสภาพเขาเรียกอะไรพุงโลก้นป่อง
อืม
อันนี้พูดแบบไม่ได้แซะเขาถูกป่ะอันนี้เป็นข้อมูลที่แจ้งกันมาว่าฮุนเซนกำลังป่วยหนักและยังไงเวลาตอนเล่นกับหลานแล้วเคยไป
ค่ะ
ICU
ใช่เคยไป ICU อยู่ที่สิงคโปร์3เดือนแล้วก็มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจแล้วก็ปอดจากโควิดไงคะเพราะว่านอกจากโควิดแล้วเนี่ยฮุนเซนสูบบุหรี่จัดมากวันละ2ซองอย่างน้อยดื่มวิสกี้เพียวๆวันละครึ่งกลมคือคิดแล้วเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากนั้นก็ยังมีประเด็นนี้อีกนะคะพี่ชายฮุนเซน2คนก็ตายไปแล้วแล้วเขามียีนน่ะยีนพันธุกรรมเดียวกันน่ะฮุนเซนก็เลยเหมือนกลัวตายด้วยเหมือนกัน
แต่ไม่ตายนะ คือป่านนี้เขายังไม่เป็นไรเลยถูกป่ะ
ถ้าขาดยาก็เรียบร้อยอาจารย์บอก
อ๋ออาจารย์บอกอย่างนี้ถ้าขาดยาก็คือตายถูกไหมฮะ
ค่ะ
หรือยมพบาลยังไม่เอากลัวไปป่วนเดี๋ยวมันไปยึดกระทะทองแดงอย่างนั้นหรือเปล่าไหนลองฟังเสียงอาจารย์หน่อยสิ
ฮุนเซนเป็นเบาหวานนะฮะติดโควิด2 รอบ แล้วก็ฉีดวัคซีนไม่รู้กี่เข็มแล้ว แล้วก็มันเอฟเฟกต์อยู่แล้วนะฮะแล้วคือร่างกายเขาผิดเพี้ยนนะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับเขาเรียกอะไรนะพุงยื่นก้นป่องนะฮะประมาณนั้นแล้วก็เดินแตะแตะแตะ คือฐานไม่แน่นแหละแล้วก็จะมีทหารมีองครักษ์เขาเนี่ยล้อมรอบทุกทิศทุกทางเผื่อล้ม นะฮะแม้กระทั่งลงจากขึ้นลงจากรถเนี่ยก็ต้องประคองนะฮะไอ้ที่เราเห็นเนี่ยนั่งดวดกระพงกาแฟ
กินสตาร์บัคนะอาจารย์ไปตีกอล์ฟนะอาจารย์
มันก็แค่ช็อตเดียว นะมันก็แค่ช็อตเดียว
อ๋อ
นะฮะแล้วส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตนะก็คือส่วนใหญ่ฮุนเซนจะพักผ่อนนอนที่บ้านที่ตาเขมานั่นแหละนะฮะก็เวลาเขานอนเขาก็จะมีโอกาสได้เล่นกับหลงกับหลานเห็นไหม
ตั้งใจ อืม
เขาก็จะนอนอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ในชีวิตของฮุนเซนตอนนี้ เขาเคยไปเข้า ICU ที่สิงคโปร์
อืม
เป็นเวลา3 เดือนแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขามาฟื้นฟูร่างกายเฉยๆ
อืม
แต่จริงๆเนี่ยมันมีระบบปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ
อ๋อ
แล้วก็ปอด
โควิด
อ๋อ
ฮุนเซนสูบบุหรี่จัดมาก วันละ2 ซองเป็นอย่างน้อย ดื่มวิสกี้เพียวๆวันละ ครึ่งกลมอะไรเงี้ยเป็นต้นเพราะคนมันคิดหนักมันเครียดตลอดชีวิตเพราะนั้นมันไม่มีใครหรอกที่จะอยู่ยืนได้ขนาดนี้
ครับ อืม
อืม
และที่สำคัญก็คือว่าก่อนหน้านี้พี่ชายเขา2 คนตายไปแล้ว
ค่ะ
อืม
มันก็ยีนเดียวกัน
อืม
อ๋อ คืออาจารย์กำลังจะบอกว่า
เพราะฉะนั้นคือต้องบอกว่าที่อาจารย์ทรงฤทธิ์ท่านพูดใช่ไหมท่านเป็นนักวิชาการเชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขง
ค่ะ ค่ะ
น่าสนใจมีบางคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาบอกเป็นหมอดูโทษนะถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านมึงไม่รู้ประวัติอย่าพิมพ์ <laughs> อันนี้ขออนุญาตไม่ได้หยาบนะครับกสทช.ไปดูช่องอื่น
อืม
แล้วผมพูดไม่ได้ถูกป่ะว่าประวัติท่านทำอะไรมาบ้างไม่ใช่พูดไม่ได้แต่มีข้อมูล
อืม อืม
แต่รู้ลึกกว่าที่คุณพิมพ์แล้วกันเอาอย่างนี้ถูกไหมฮะ
อืม
เพราะรายการคนดังนั่งเคลียร์รู้ว่าอาจารย์ทำงานอะไรมาแต่บางเรื่องเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งเมเธอต้องเล่าเพราะนั้นไม่รู้อย่าทะลึ่งพิมพ์มานะฮะคุณผู้ชมฮะคือประมาณว่าสู่รู้หรืออวดรู้เนี่ยนะฮะ เขาไม่ได้ทำนายแต่เขารู้ลึกและรู้ถึงขนาดที่ว่าพฤติกรรมฮุนเซน
ค่ะ อืม
คือตอนนี้เขาถึงต้องบอกว่าเขาต้องรีบเอาอำนาจให้ลูกเขาให้ได้เขาถึงกล้าเปิดฉากกับเรา
ค่ะ ใช่
อีกอันหนึ่งเซฟลับเกิดอะไรขึ้นครับเมย์
คือบอกว่าจริงๆบ้านฮุนเซนเนี่ยคือเขาต้องอยู่อย่าง
แต่เราเห็นสระน้ำนะใช่ป่ะที่ฮุนเซนมันเคยโพสต์ฮุนเซนเขาเคยโพสต์
ใช่ใช่ ใช่ เขาบอกว่าสระน้ำนี่ใหญ่ขนาด4ของ
สนามฟุตบอล
สระว่ายน้ำโอลิมปิกอ่ะ
เอาเหรอ
สี่เท่า
นี่เวลาฮุนเซนเดินอ่ะเดี๋ยวเปิดเต็มจอก็ได้จ้ะ ที่ทำไมอะเมสระน้ำเขามีอะไรในยะสระน้ำก็คืออะไร
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะคือเหมือนใต้สระน้ำเนี่ยมีข้อมูลว่าเป็นห้องนิรภัยแล้วห้องนิรภัยบ้านฮุนเซนเนี่ยเยอะมากนะคะมี safe house อยู่ใต้สระน้ำเพราะว่าเป็นจุดที่ไม่มีใครคิดว่าจะมีห้อง safe house อยู่ใต้สระน้ำคือฮุนเซนเนี่ยต้องบอกว่าเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวงคือเมย์ก็ถามอาจารย์เหมือนกันว่าแต่อาจารย์บ้านฮุนเซนอ่ะใหญ่โล่งมากห้องนอนอ่ะทำไมมันใหญ่โล่งขนาดนั้นอาจารย์บอกว่ามันมีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรมากไม่ได้เกิดวันหนึ่งเนี่ยมีใครเอาช่อดอกไม้แล้วแฝงยาพิษหรือระเบิดมาเนี่ยตายกันหมดบ้านนะเพราะทุกอย่างต้องโล่งหมด
อ๋อ ใช่ห้องที่คุณทักษิณนอนใช่ป่ะที่เรามาแซวกันเล่นๆน่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจดึงภาพห้องที่คุณทักษิณนอนป่ะที่คุณอุ๊งอิ๊งแกไปแล้วคุณเซนเฮ้ยแต่สระว่ายน้ำโคตรใหญ่จริงๆอ่ะ
ใช่
คุณผู้ชมเคยเห็นเมืองนอกใช่ไหมข่าวคราวที่ว่าเขาทำห้องนิรภัย
ค่ะ อืม
ห้องที่แบบบางทีเราคิดไม่ถึง
ค่ะ
อาจารย์บอกน่าจะอยู่ใต้สระน้ำแต่ไม่รู้จะใช่สระนี้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่เอาจริงระดับบ้านเขาเนี่ยคือมันใหญ่มากแล้วห้องที่อ๋อถ้าเกิดสมมติใครซ่อนยาพิษ ทำไมอะเม
คือเหมือนถ้าเกิดมีใครเอากระเช้าดอกไม้แล้วเกิดซ่อนยาพิษซ่อนระเบิดเอาไว้ในนั้นน่ะตายกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นน่ะของในบ้านจะมีของตกแต่งเยอะไม่ได้ไม่ใช่เขาไม่มีเงินซื้อนะแต่เขาต้องมีการระมัดระวังทุกอย่างต้องโล่งหมดห้องต้องโล่ง
เราถึงบอกเราเห็นภาพโล่งเนี่ยคนไทยเราก็ไม่รู้เนาะเราคิดว่า
ใช่
ไม่มีรสนิยมเปล่าวะใช่ไหมเตียงสีชมพูแล้วโล่งๆหมดเลยอ๋อมันมีนัยยะมันกลัวโดนฆ่า
ใช่ ใช่ แล้วห้องสีชมพูถามอาจารย์ทำไมต้องห้องสีชมพูบุญราณีชอบสีชมพูทำไมต้องพื้นแดง
จริงป่ะ
สีแดงเนี่ยเป็นสีแห่งพลังอำนาจนี่จะเห็นว่าบ้านเขาโล่งหมดเลยนะคะเนี่ย
แล้วห้องที่คุณทักษิณนอนคือห้องชมพู
ใช่ห้องชมพู
บุญราณีชอบ
ชอบสีชมพู
เมียหลวงชอบเอาง่ายๆถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วอะไรนะสีแดงคือทรงพลัง
สีแดงที่เป็นพรมที่พื้นเนี่ยก็คือเป็นพลังอำนาจเนี่ยค่ะแล้วก็เนี่ยเห็นไหม้
โอ
เขาบอกคนจีนเนี่ยเชื่อแบบนี้เพราะว่าตระกูลบุญราณีเนี่ยเป็นคนจีนต้นตระกูลฮุนก็เป็นคนจีนเหมือนกัน
กันตายก็เลยทำโล่งๆใช่ไหมก็ให้โล่งๆจะได้หนีได้เกิดตูมขึ้นมาถูกไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงอาจารย์ท่านวิเคราะห์เรื่องนี้หน่อย
มีห้องนิรภัยจริงไหมฮะอาจารย์
โอ้เยอะมาก safe house สุดของเขาอยู่ กระซิบบอกได้ไหม
ได้
อยู่ใต้สระว่ายน้ำ
ฮะเดี๋ยวนะอาจารย์ไปอยู่บ้านเขามาแล้วเหรอคะอาจารย์รู้ได้ไงว่าไปอยู่ใต้สระว่ายน้ำกันเนี่ย
มีสายอยู่
อ๋อทำไมต้องไปอยู่ใต้สระว่ายน้ำนี่เรามีรูปสระว่ายน้ำด้วยอยู่อันนี้ใช่ไหมอาจารย์
อ้าว มัน safe ที่สุดแล้วฮะ แล้วก็คงไม่มีใครคิดว่าจะมีอะไรอยู่ข้างล่าง
แต่เรารู้แล้วไง
<laughs>
อยากจะคิดบอกกองทัพจังเลย
ไม่ผม
แต่เราไปไม่ได้นะเราไปไม่ได้นะ
สระว่ายน้ำเขาใหญ่มากนะฮะเทียบเท่ากับสระว่ายน้ำโอลิมปิก4สระ รวมกัน
โอ้โหสระว่ายน้ำโอลิมปิกซีซะ แต่ทำไมเตียงใช้ผ้าปูสีชมพูแบบนั้นมีแอร์แค่เครื่องเดียวอาจารย์
ไม่ได้ฮะนั่นคือกระบวนการ ป้องกันความปลอดภัย เขามีเครื่องประดับในห้องเยอะไม่ได้เดี๋ยวคนเอากระเช้าดอกไม้ไปแล้วเอาระเบิดไปด้วย
อ๋อมันก็เลยต้องโล่งๆ
ฮะโล่งๆฮะไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเงินซื้อนะ มันเป็นมาตรการป้องกันความปลอดภัย
หลายคนสงสัยแล้วเขาไม่มีสถาปนิก architect
ไม่ได้ฮะไม่ได้
ไม่มีมัณฑนากรแต่งบ้านเหรอบ้านใหญ่ขนาดนี้ 4,000 กว่าล้านอ่ะอาจารย์
ก็ ถ้าวันหนึ่งมีคน happy birthday ด้วยกระเช้าดอกไม้ไปวางเรียงกัน แล้วมันมีระเบิดอยู่ในกระเช้านั่นแหละ
ผ้าปูใช้ดีๆหน่อยได้ไหมไม่ใช่สีชมพูอันนั้นอ่ะอาจารย์
ก็เขาชอบฮะบุญราณีชอบสีชมพู
อ๋อบุราณีชอบสีชมพู
อันนี้มันก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะบางทีเราก็ไปแซวว่าเขาไม่มีรสนิยมแต่อย่างน้อยๆก็เห็นก็คือกลัวเมียเอาง่ายๆถูกป่ะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วล่าสุดคุณผู้ชมครับอีกท่านหนึ่งที่วิเคราะห์อันนี้วิเคราะห์แบบน่าสนใจมากเขมรเงินกำลังจะหมด ปรากฏว่าวันนี้พลเอกรังสีนะครับคุณผู้ชมฮะกิติยานทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใช่ไหม
ค่ะ
พลเอกรังสีที่ท่านเคยออกมาพูดว่า ถ้าไปเจรจา
ใช่สิ
อย่าไปเจรจาเพราะเจรจาครั้งนี้คือเขาต้องการเอาขุมน้ำมันของเราปรากฏท่านกำลังบอกเขมรเงินกำลังหมดเม
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ที่เขมร
บอกว่าตอนนี้ค่ะเขมรประสบปัญหาหนักเรื่องของเศรษฐกิจค่ะเห็นบอกว่าขาดบัญชีเดินสะพัดดุลบัญชีเดินสะพัดมา8ไตรมาสคือ24เดือนแล้วนะคะตั้งแต่ปะทะกันมาค่าเงินเรียวของกัมพูชาตกไป 12% จนคนในเขมรเนี่ยมาต้องมาใช้เงินสกุลดอลลาร์แล้วค่ะแล้วเงินสำรองระหว่างประเทศของกัมพูชาเหลือถึงแค่ตุลาคมนี้นะคะก็อีกประมาณ2เดือนก็เลยอยากให้มองไปถึงประเทศศรีลังกาที่คนต้องต่อแถวซื้อน้ำมันกันเพราะว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศหมดคิดว่าหลังจากนี้เขมรจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจล้มละลายแล้วล่ะค่ะแล้วก็ตอนนี้เขมรมีตัวแทนไปติดต่อพูดคุยกับจีนเพื่อขอให้เข้ามาช่วยเหลือเรื่องเศรษฐกิจและอีกฝ่ายหนึ่งฮุนเซนก็ส่งคนไปหาจีน
ไปหาจีนแล้วใช่ไหมอันนี้สำคัญไปหาจีนแล้วนะฮะตอนนี้เดี๋ยวก่อนเขายังเชิดชูทรัมป์อยู่เลยพระยังมาออกมาเย้ยวเย้ยวใช่ไหมที่เขมรน่ะจะชูว่าให้ทรัมป์รับสันติภาพล่าสุดพลเอกรังสีแฉนี่แสดงว่าเขาไม่คุยทางเดียวนะฮุนเซนเขาส่งไปเจรจากับจีนอีก
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วบอกว่าอีกฝ่ายนอกจากไปคุยกับจีนอีกฝ่ายก็ส่งคนไปติดต่อกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ด้วยพลเอกรังสีก็เลยมองว่าตอนนี้ฮุนเซนกำลังพาประเทศเขมรกลับสู่กาลียุคค่ะ
มีเสียงท่านนะครับ
ที่เราได้ข่าวว่าฮุนเซนเนี่ยออกประกาศว่าถ้าเกิดคนกัมพูชาที่อยู่เมืองไทยไม่กลับไปที่ประเทศกัมพูชาจะโดนถอนสัญชาติโดน ยึดที่ดินอะไรแบบนี้นะจริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของฮุนเซนที่ทำนี้ก็คือต้องการเอาคนพวกนี้กลับไปเกณฑ์ทหาร นะเพราะอย่าลืมว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับแล้วการที่เขาทำแบบนี้แสดงเห็นว่า เขาคิดจะ ก่อสงครามกับเราใหม่ แน่ นะครับเมื่อเขาพร้อม ตอนนี้กัมพูชาเนี่ยมีปัญหาหนักเรื่องเศรษฐกิจรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยขาดดุลเดินบัญชีสะพัดเนี่ย มา8ไตรมาสนะครับ8ไตรมาสก็คือ24เดือน2ปีติดๆเลยแล้วเงินค่าเงินเรียวเนี่ยซึ่งเป็นเงินของกัมพูชาเนี่ย ตั้งแต่มีเรื่องปะทะกับเราเนี่ยตกไป 12% ณ ปัจจุบันเนี่ยคนกัมพูชาเนี่ย ไม่เอาเงินเรียวแล้ว ใช้เงินดอลลาร์แทนผมได้ยินมาทางลึกว่า เงินกองทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ย กัมพูชาเหลืออยู่เนี่ยใช้ได้ถึงแค่เดือนตุลาคมนี้ก็จำเหตุการณ์ที่ศรีลังกาได้ไหมฮะ ศรีลังกาเนี่ยที่คนต้องเข้าแถวต่อน้ำมันน่ะ เข้าแถวต่อซื้อน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยเพราะว่า เงิน ทุนสำรองระหว่างประเทศหมด เพราะเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยเขาถือเป็นเงินสกุล ดอลลาร์หรือเงินยุโรปนะเงินยูโรหรือเงินหยวนเพื่อที่คือเงินกองทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยมันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า ถ้าเราสั่งของจากประเทศเราเนี่ยเราสามารถมีเงินสกุลหลักจ่ายเงินเขา กัมพูชาก็จะเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจล้มละลาย นะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะสั่งของจากต่างประเทศมาได้เพราะไม่มีเงินสกุลต่างประเทศจ่าย
คุณผู้ชมอันนี้เรื่องใหญ่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าสมมติเราตึงกำลังอยู่
อืม ค่ะ
เขาจะล้มละลายไหมล่ะประเทศเขาแล้วคนซึ่งกลับไปแล้วไม่มีงานทำ
อืม